หาหาให้มันเละๆ
มีตังพ่อกินไม่ไหวแล้วลูกผักอ่ะปกติพ่อไม่ค่อยกินผักนะคะลูก
อ๋อ พ่อจะได้เห็นในไงคะ
หืม
พ่อจะได้เห็นเด็ก
พ่อกินไปเยอะแล้ว
อ่ะผักนี่ไหม
ไม่เอาแล้ว แล้วถ้าเกิดหนูบังคับให้พ่อกินจนพ่อพุงแตกตายอ่ะแล้วหนูอยู่กับแม่หนูอยู่ได้เหรอคะลูก
ไม่ได้
เออ ก็ให้พ่อหยุดกินได้ไหม ฮะ
แม่กินผักเยอะๆได้ไหม
แม่ไม่กินแล้ว แม่อิ่มแล้ว
หนูไม่กินค่ะ
เอองั้นก็พอเนาะได้ไหมคะ
ได้เลย
ก็หยุดแค่นี้นะคะลูก
ได้เลยค่ะ
แล้วทำไมชอบบังคับให้พ่อกินผักลูก
พ่อจะได้เห็นยังไงคะ
เพื่ออะไร
ก็ต้นตายเห็นแดงอุ้มหนูได้จะได้ร้อนจังไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
แล้วหนูทำไมไม่กินเยอะๆกินผักเยอะๆหนูจะได้แข็งแรงเดินเองไม่ต้องให้พ่ออุ้มไงลูก
สองวัน
หืม
หนูจะกินผักสตรอเบอรี่หนูกินผักครบ หนูกินผักสตรอเบอรี่
มอคโคลี่เหรอ แล้วเนี้ยไม่กินนะทำไมบังคับให้พ่อกิน
ก็หนูไม่กินอันนี้หนูจะกินสตรอเบอรี่กับแครอท
อ๋อ แล้วอย่างนี้ถ้าพ่อซื้อมอคโคลี่กับแครอทให้หนูกินหนูกินแล้วหนูมีแรงเดินพ่อก็ไม่ต้องอุ้มแล้วใช่ไหมคะลูก โอเคเดี๋ยวพ่อซื้อให้กิน
ค่ะ หนูจะได้เขินและอุ้มน้องฮันไหว
โอเค แล้วไปเที่ยวเดินป่ากับพ่ออีกไหม ฮะ เดินแล้วเดินเองไหม
แม่คะนี่น้ำอะไรอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
กินไม่ได้
น้ำอะไรอ่ะคะ
ไม่ใช่น้ำโค้กลูกน้ำคนโตหนูกินไม่ได้ค่ะ
น้ำพริก น้ำพริก
น้ำแหละอยู่ไหน
น้ำเด็กอยู่
แล้วอย่างนี้ถ้าพ่อพาไปเที่ยวเขาอีกหนูต้องเดินเองโอเคไหม
อยู่โอ่งนี่ มันกินหมดแล้ว
แล้วเดี๋ยวพ่อซื้อแมคโคมอคโคลี่กับแครอทให้กินโอเคไหมคะ
หนูกินบรอกโคลีกับแครอท
นู่น
โอเค แล้วพ่อไม่ต้องอุ้มหนูแล้วนะ
ไปเข้าห้องไป
โอเคค่ะ
ไปดูการ์ตูนไป
ค่ะ
แม่จะเก็บล้างแล้ว